พี่ได้มาแล้วรถบังคับโฟล์คลิฟต์ที่ดังมากในตอนนี้ สามารถเอามาวางตกแต่งห้องเท่ๆและมันสามารถบังคับเล่นได้จริงเอามาเล่นสนุกๆคลายเครียดคลิปหน้าอยากให้รีวิวรถบังคับตัวไหนคอมเมนต์บอกมาเลยเดี๋ยวไปหาให้มีระบบยกที่เหมือนจริงมากงานละเอียดเนียนอย่างชอบเลยพี่ได้ลองมัดถ่านสามก้อนลองเอามาเล่นดูเฮ้ย feel มันเหมือนจริงมากเลยตัวรถเนี่ยสเกลขนาดหนึ่งต่อหกสิบสี่ดูสิเมื่อเทียบกันมันเล็กพอๆกันเลยเมื่อเทียบกับหูฟังดูสิมันน่ารักแค่ไหนถึงจะเล็กแต่น้องก็แรงเยอะนะดันลำโพงจิ๋วขนาดห้าวัตต์ได้ส่วนตัวรถทำมาละเอียดเนียนเหมือนจริงมากคลิปนี้มา unbox กันเมื่อทุกคนสั่งมาจะได้กล่องแบบนี้เลยมาดูว่าด้านในจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง ในถุงอุปกรณ์จะมีสายชาร์จหัว Type C แขนเครนสำหรับยกของและแขนสำหรับยกพาเลทให้พาเลทสีดำมาหนึ่งชิ้นและถ่านกระดุม ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ที่ใช้กับตัวรีโมทนะครับส่วนในรีโมทตอนนี้เขาใส่ถ่านมาให้แล้วสามารถบังคับพร้อมใช้งานเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าปุ่มต่างๆมันคืออะไรบ้างรถจิ๋วรีโมทก็จิ๋วตามไปด้วยและพระเอกในคลิปนี้คือ อาร์ ซี Mini Forklift คันมันเล็กนะแต่ให้ดูใกล้ๆถือเป็นงานละเอียดเนียบดีทุกจุดทั้งวัสดุและความสมส่วนที่สั่งมาเพราะความเล็กน่ารักและสามารถบังคับใช้งานได้จริงนี่แหละรถคันนี้มีแบตในตัวนะเสียบชาร์จผ่านช่อง Type C ก่อนเล่นอย่าลืมเปิดสวิตช์ระบบเลี้ยวล้อหลังเหมือนจริงสามารถปรับตั้งศูนย์ล้อที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยการเหยียบคันเร่งรวมถึงเบาะที่นั่งคือทำถึงมากอ่ะ อุ้ยอันนี้ล้อเล่นนะแค่ใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปตัวรถไม่มีลำโพงเสียงนะจากหลายๆช่องที่พี่ดูบอกว่าวัสดุทำจากเหล็กที่จริงแล้วไม่ใช่นะมันทำจากวัสดุอลลอยที่มีความเบาและแข็งแต่ถ้าเคาะฟังเสียงมันดูคล้ายเหล็กมากดังนั้นเล่นได้อย่างปลอดภัยไม่มีความคมถือว่าดีใจมากเพราะว่าตอนเด็กไม่มีของเล่นแบบนี้ให้เล่นนะครับโอเคจอยด้านซ้ายสำหรับบังคับไปหน้าถอยหลังขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าฝั่งขวาสำหรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวด้วยล้อหลัง ส่วนจะยกของขึ้นลงดูตามลูกศรตรงนี้ได้เลยครับ ลูกศรชี้ลงสำหรับลงของนั่นเองครับ ส่วนลูกศรชี้ขึ้นสำหรับเข้าไปยกของเพื่อส่งของให้กับลูกค้าครับ <laughs> สวัสดีครับเอาของตามที่ลูกค้าออเดอร์มาส่งครับมีเก็บเงินปลายทางราคาโปร flash sale ออเดอร์นี้ส่งฟรีและที่สำคัญอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว หรือใครจะเอาไปวางตกแต่งโต๊ะคอม อืม พี่ว่าก็สวยอยู่นะ ถ้าทุกคนสังเกตดูจะมีปุ่มคำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึงความแรงครับ เท่านี้กำลังดีบังคับง่ายสำหรับเข้าไปยกหรือส่งของ แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รถซิ่งออกโรงครับ มันตอบสนองไวมาก และแรงขึ้นมาด้วย และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โอ้โหทำตก โอ้โหดังโพละเลยโอ้โหตกแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่รถไม่มีความเสียหายใดๆเลย สามารถกลับมาเล่นได้ปกติเลยทำให้รู้ว่าวัสดุและงานประกอบเนี่ยทำมาดี เอาอะไรตกอีกแล้วนั่นน่ะด้านหลังมีหูลากมาให้ใครมีกระบะบรรทุกของมาต่อหลังได้เลยโดยรวมถือว่าโอเคเล่นสนุกเพลินดีคลายเครียดก็ได้มันมีความเล็กน่ารักและตลกในเวลาเดียวกันและนี่คือทั้งหมดของรถบังคับมินิโฟล์คลิฟต์เป็นโมเดลตกแต่งห้องได้และบังคับเล่นได้จริงถ้าอยาก